การสร้างชุมชนจักรยานเนี่ยเป็นการเปลี่ยนวิธีคิด เป็นการเปลี่ยนพฤติกรรม ไม่ใช่คนสองคนแต่เป็นของคนส่วนใหญ่ในชุมชน ที่บ้านดงกลางเนี่ยถ้ามองถึงในเรื่องของว่าแตกต่างที่อื่นอย่างไรเนี่ย ที่นี่อาจจะมีข้อได้เปรียบในแง่ของกายภาพและอยู่ใกล้โรงเรียนใกล้วัดพูดง่ายคือมันเป็นศูนย์กลางของวิธีวิธีดำเนินชีวิตของคนในในพื้นที่มีอาชีพที่วิถีชีวิตไม่ได้ไกลไปจากบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้ความเป็นไปได้ของสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของชุมชนจักรยานในที่นี้มันน่าจะมีภาษีกว่าที่อื่น
เมื่อเราเป็นผู้นำเนี่ยเราก็ต้องทำให้เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะแล้วก็ประชาสัมพันธ์เรื่องการใช้จักรยานเนี่ยมันมีประโยชน์ก็คือหนึ่งในเรื่องของการออกกำลังกาย สองเรื่องของการลดการใช้ ค่าใช้จ่ายในในในครัวเรือนนะคะและอีกอันคืออนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
ถ้าทุกชุมชนทุกหมู่บ้านทำอาหารมาใช้กันเนี่ยแค่ไม่ต้องอะไรแค่ไปร้อยเมตรสองร้อยเมตรไปแค่ ในหมู่บ้านของเราเนี่ยวันหนึ่งลดค่าใช้จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นล้านล้านลิตรนะถ้าทำกันทั้งประเทศนะ เราก็เลยบอกว่าเอางี้ เดี๋ยวทางวัดตั้ง ให้เงินหนึ่งหมื่นบาทกันแล้วกัน พอให้เงินหนึ่งหมื่นบาทปุ๊บมันก็ไปตั้งเป็นกองทุนไอ้เงินกองทุนเนี่ยจะทำอย่างไรให้มันคือให้มันยั่งยืนให้เป็นถาวรอะไรเงี้ยนะไอ้เงินกองทุนเอามาทำอะไร
กองทุนจักรยานนี้ก็ เอาไว้ซ่อมแซมจักรยาน ที่จักรยานไหนเสียแล้วก็มีเงินกองทุนเพิ่งเพิ่งทำมานะ เพิ่งเดินก้าวแรก ทำมาแล้วก็เพื่อจักรยานคนไหนเสียจะลดให้กึ่งหนึ่ง
แสดงว่าทุกคนก็ตื่นตัวหลายๆคนก็ช่วยกัน ก็ยังบอกว่าถ้าถ้าฝันเป็นจริงนะอยากเห็น พูดง่ายๆว่าทั้งหมู่บ้านทั้งตำบลเลยดีกว่า ให้มีจักรยานมากกว่ามอเตอร์ไซค์อ่ะ
ดีครับไปไปนาไปไร่มันก็ไปได้สบายไม่ไม่ไม่เสียค่าอะไร อ่าประกับก็สิบโล ประมาณขี่จักรยานนี่มันก็ครึ่งชั่วโมงอ่ะไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลย ผมไม่เคยไปเลยโรงพยาบาล
ไอเดียอันนี้ก็เกิดจากโครงการอันนี้ขึ้นมานี่แหละ โครงการจักรยานนี่แหละ ทำให้เกิด ความคิดนึกอยากว่าจะทำ ทำอะไรที่มันแปลกๆขึ้นมา
ถ้ารู้ว่ามีโครงการ หมู่บ้านขี่จักรยานมาเนี่ยผมก็ได้ทำแผนขยายหลายทางเนื่องจากทางเส้นนี้ มัน ทำผิวเดิมไปหกเมตรหลายทางลูกรัง ผมก็จะสนับสนุนในตรงนี้
ทางโรงเรียน ได้จัดให้ความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้จักรยานนะครับแล้วก็ให้ตระหนักถึง คุณค่าทางด้านสุขภาพร่างกายแล้วก็ความประหยัด นะครับความพอเพียงในการดำรงชีวิต
นักเรียนส่วนใหญ่เขาใช้รถจักรยานมาครับ เพราะว่ามันไม่เปลืองดี
วันศุกร์เนี่ยเราก็จะมีการขี่จักรยานร่วมกันในเรื่องของการไปเที่ยววัดไปไหว้พระกลุ่มทั่วไปและผู้สูงอายุเนี่ยก็ได้มาอยู่กลุ่มเดียวกันสามวัยได้มาอยู่ร่วมกันเนี่ยคนแก่ก็ได้คุยกับลูกหลาน
นะคะก็คือ เรื่องหนึ่งคือความเข้มแข็งของผู้นำชุมชนแล้วก็ชาวบ้านที่อยู่ในชุมชนเองเพราะเขาได้ <coughs> ได้ทำตรงนี้มากับมือแล้วก็ได้ได้ทำกิจกรรมจริงๆส่วนที่สองก็คือเรื่องของการบูรณาการองค์กรต่างๆที่เกี่ยวข้องเข้ามาหนุนเสริมสิ่งที่ที่เขาทำอยู่ แล้วก็ส่วนที่สามเนี่ย เขาสามารถที่จะมองเห็นว่าหน้าตาของชุมชนจักรยานจริงๆเนี่ยคืออย่างไรทำให้การกำหนดกิจกรรมออกมาเนี่ยมันสอดคล้องกับเป้าหมายที่วางไว้ค่ะ
เนี่ยครับคือถ้าเกิดผู้นำชุมชนระดับผู้บริหารของเมืองระดับผู้นำชุมชนที่เป็น องค์รวมของวิธีคิดหรือจิตใจของชุมชนเนี่ยมาร่วมกันทำแบบนี้เนี่ยคนในชุมชนก็จะทำตามเด็กๆก็จะมาเห็นความสำคัญของตรงนี้เมื่อผู้ใหญ่ทำในการผู้ใหญ่ก็เห็นเด็กมาขี่จักรยานผู้ใหญ่ก็จะทำมันจะเป็นลูกโซ่ที่โยงกันไปโยงกันมา